ขณะที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดยะลาค่ะร่วมกับเครือข่ายบริจาคโลหิตวันสหกรณ์แห่งชาติรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยค่ะ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดยะลาและสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดยะลาร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดยะลาสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองจังหวัดยะลาโรงพยาบาลยะลาได้จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์และเอื้ออาทรต่อสังคมด้วยการบริจาคโลหิตเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยตลอดจนนำโลหิตไปช่วยเหลือผู้เจ็บป่วยที่มีความต้องการโลหิตในการรักษาโดยมีเจ้าหน้าที่จากขบวนการสหกรณ์จังหวัดยะลาข้าราชการทหารตำรวจจิตอาสาอาจารย์เจ้าหน้าที่นักศึกษากศนจังหวัดยะลาค่ะและประชาชนทั่วไปร่วมบริจาคโลหิตกันอย่างคึกคักและนายชนะอมรวัฒน์สหกรณ์จังหวัดยะลาค่ะรวมถึงนายโชคดีคลังจันทร์ประธานสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดยะลาและประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูยะลาจำกัดตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้เข้าร่วมบริจาคโลหิตค่ะ